เอาแค่นั้นแหละ มากกว่านี้มันไหม้อุ้ยโห นี่เสียงว่ะ กรอบหนังกรอบแล้วเนี่ย วันนี้เราจะมารีวิว LocknLock นะครับ อันนี้เป็นเครื่องทอดไร้น้ำมันนะครับนะครับ ที่ซื้อมามีเจ็ดลิตร ซื้อทำไมถึงซื้อตัวนี้นะ ตัวนี้จริงๆราคามาเกือบหมื่นเลยนะ แต่ว่าได้ได้ได้ร้านที่ส่วนลด ห้าพันหกร้อย เหลือ ห้าพันหกร้อย แล้วก็ทำได้ส่วนลดครับจาก Lazada อีกประมาณตอนนี้ซื้อมา ห้าพัน สรุป เราได้ของแถมด้วย แต่ของแถมไม่ได้หยิบมาให้ดู ไม่ได้หยิบมารีวิวเสียสาเหตุที่ซื้อตัวนี้มาเพราะว่าหนึ่งเลยคือมันเป็นตัวที่สามารถใช้ระบบ steam นะเขาเรียกว่า Steam Air Fryer นะ Steam Air Fryer นะครับ ข้างในก็เครื่องใหญ่อยู่นะ ตอนแรกว่าตอนแรกคืออยากได้เครื่องที่มันทอดน้ำมันง่ายๆโง่ๆแหละอันละพันกว่าบาทก็ได้ แต่ว่าพอแบบพอเราศึกษาดีๆอ่ะมาดู compare ดีมันมีตัวนี้ที่มันมันเป็นตัวเดียวที่มันมี steam แล้ว steam มันมีข้อดีตรงที่ว่า เวลาที่แบบเราเราแบบเรามีอะไรนะ ของที่มันเป็นแบบต้องนึ่งอ่ะต้องนึ่งเอาอ่ะมันใช้ตัวนี้ช่วยได้นะไม่ต้องใช้ไมโครเวฟแล้วเราเราจะไม่มีอุปกรณ์ไหนไหนในครัวเนี้ยที่ที่มันเป็น steam ได้เลยก็เลยเอออันนี้มันน่าจะตอบโจทย์นะแล้วอย่างหนึ่งคือถ้าเราทอดเคยใช้เครื่องทอดน้ำมันที่คาเฟ่แล้วนะปกติทอดมามันจะแห้งนะถ้าเกิดเราผสมระบบ steam เนี่ยมันก็จะไม่แห้งนะนี่คือข้อดีของมันเดี๋ยวมาแกะกล่องดีกว่าในนี้นะเปิดมาก็ มีคู่มือให้นะ อันนี้ ถือถือกล้องเองทุลักทุเลหน่อยนะคู่มือ ก็มันจะก็ดีนะ เป็นภาษาไทยด้วยเพราะว่าซื้อร้านภาษาไทยถ้ามันมีถูกกว่านี้นะมันมีห้าพัน มันมีสี่พันหกนะแต่มันเป็นภาษาจีนนะซื้อร้านไทยดีกว่าแล้วก็นี่ส่งสองวันเองได้แล้วอ่ะนะเออแล้วข้อดีของ steam อย่างนึงที่ผมชอบคือที่ผมดูรีวิวมามันทำความสะอาดตัวมันเองได้นะซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราเคยใช้หม้อทอดและน้ำมันมาต้องบอกว่าผมเคยใช้ผมใช้มาอยู่นะไม่ใช่ไม่เคยใช้หม้อทอดนะ เออมันจะมีปัญหาเรื่องของการล้างคราบนะพวก steam มันจะช่วยล้างคราบได้แต่ว่าเราก็ต้องเช็ดเพิ่มอยู่เองอยู่ดี นี่กล่องโอ้ใหญ่มากนั่นคิดว่าใหญ่ขนาดนี้นี่เจ็ดลิตรเองนะเนี่ยโอเค หน้าตาประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเทียบเปรียบเทียบกับตัวอืมเห็นป่ะโหโคตรใหญ่ใหญ่ใหญ่เหมือนกันนะ เทียบกับอะไรดีอันนี้อันนี้ก็ว่าใหญ่นะอันนี้ใหญ่กว่าอีกเนี่ยดูดิ คืออันเนี้ยประมาณหม้อหุงข้าวอ่ะอ่ะนึกออกป่ะ ก็ฟิลมาด้านข้างนี่ประมาณนะค่อยๆแกะให้ดูแล้วกัน นะเออชอบตรงเนี้ยเนี่ยมันเป็นทำเป็นปมไว้ให้อ่ะ แล้วก็ดึงได้เลยนะถ้าเป็นถ้าเป็นยี่ห้ออื่นก็จะเป็นสกอตเทปโง่ๆใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นปมให้เลย อันนี้ไม่รู้นะในรีวิวก็ไม่มีใครบอกนะไม่ได้ไม่ได้เห็นคนแกะอันเขาเรียกอันไม่ได้เห็นคน unbox เป็นขนาดนี้ปลั๊กปลั๊กก็เป็นแบบไทยไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนหัวก็ดี จำได้ว่าเคยดูรีวิวหนึ่งมันเป็นหัวอื่นอ่ะ สบายกินไฟเยอะนะบอกไว้ก่อนถ้าใช้เครื่องทอดและน้ำมันให้เสียบปลั๊กแยกเลยนะอย่าอย่าไปเสียบปลั๊กรวมนะ กินไฟสาหัสนะครับ กินประมาณ พันห้าร้อย วัตต์เลยมั้งเดี๋ยวก่อนต้องไปดู ถ้าจำไม่ผิดนะ พันกินกินแบบ เหมือนเหมือนหม้อทอดอะไรนะเหมือนเหมือนเหมือนกับเป็นเป็นเตาไฟฟ้าเตาหนึ่งเลยนะดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปเปิดพร้อมกันอะไรหลายอย่าง ในในในที่เดียวกัน เพราะว่าไฟอาจจะไม่อาจจะไม่พอนะครับ ปัก ก็เป็นอย่างนี้ ก็ใช้เสียบได้ปกติเนาะ นะครับอ่ะมาดูตรงนี้ดีกว่าน่าจะเห็นอยากเห็นไฮไลท์ตรงนี้ นะตัวเปิด ตรงนี้จะมีของให้มีไม่มีอะไรเลย ไหนดูสิ กลิ่นใหม่มาก นะแต่มีคราบแอบมีคราบมาเนี่ย คือเป็นตัวนี้ ตัวตะแกรงนะตะแกรงดึงขึ้นมา อ่าแล้วก็มีขา แบบนี้ จุได้เจ็ดลิตรนะครับทำพิซซ่าได้ นะทำพิซซ่าได้พิซซ่าก็อันอันประมาณถาดเล็ก ใหญ่กว่าถาดเล็กของพวกพิซซ่าเรียของนี่นิดนิดหนึ่งนะ เออมีแค่นี้อุปกรณ์ไม่มีมีไม่มีแล้วมีแค่นั้นแหละเออ นี่แล้วไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ตัวนี้นะอยู่ข้างบนไอนี้ไว้เติมน้ำนะครับเติมได้ประมาณลิตรหนึ่งมั้ง หรือไม่น่าถึงนะ แล้วมันเติมยังไงวะ มันเติมนี้เปิดมา ใส่น้ำนะแต่ไม่รู้ว่า มันไม่ได้มีรีวิวตัวไหนบอกว่ามันเติมแล้วมันใช้ได้กี่ครั้งนะ แต่ถ้าถ้าหมด หมดก็คงเติมใหม่นะเวลาที่มันใช้งานเวลามันมีไอ้น้ำนะครับ มันจะออกข้างหลังตรงนี้ ข้างหลังดังนั้นอันนี้ต้องแกะสติ๊กสกอตเทปมาด้วยไม่ใช่สติ๊กเกอร์สกอตเทปเนี่ยมันจะเป็นมันจะปล่อยควันออกมา ไม่ได้ดึงได้อะไรได้นะอันนี้ด้านบนเวลาแกะมาเป็นอย่างนี้ อ๋อเหมือนคนอ้าปากเห็นไหม เดี๋ยวเราลองมาทำอาหารกันดีกว่านะว่า จะเอามาทำมันจะ work ไหมเดี๋ยวจะลองประเดิมจากที่มันเป็นพวกขนมปัง หรือเราก็แบบซื้อของมา เดี๋ยวไว้ซื้อมีของแช่แข็งด้วยเอามาประเดิมกัน เดี๋ยวมาทำความเข้าใจตรงนี้ก่อนนะหลังจากที่อ่านอันนี้มานะ อ่านอันนี้มานะคือไอ้ปุ่มเนี่ยเนี่ยไอ้ปุ่มนี้คือปุ่มเลื่อนเนี่ยไอ้ปุ่มเนี่ยตึ๊ดนะตรงนี้ นะเลื่อนปุ๊บปุ๊บใช่ไหม ทีนี้ อันนี้ปุ่มตั้งค่าใหม่ เนี่ยปึ๊บกดกดไม่ได้ด้วยตอนนี้ เลื่อนคือจริงๆอ่ะมันมันมันจะมีปุ่มสี่ปุ่มนี้เดี๋ยวพูดถึงสี่ปุ่มนี้ก่อนนะ ไอ้ปุ่มเนี้ยเนี่ยคือ steam คือนึ่งนี่คือนึ่งนะเขาทำไข่ตุ๋นนะอันนี้โหมดเนี้ยดีคือนี่คือโหมดพิเศษที่จะมีเฉพาะเครื่องนี้เท่านั้นนะ ก็คือโหมดอันนี้ Steam Steam Air Fryer ก็คือหมายถึงว่าทั้ง steam ด้วยแล้วก็ทั้งทอดด้วยนะอันนี้ทอดเฉยๆอันเนี้ย อันนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับพวกทำไข่ตุ๋นนะไข่ตุ๋นอันนี้หมายถึงเหมาะกับพวกทำเฟรนช์ฟรายนะอันนี้อันนี้เหมาะสำหรับมันแล้วแต่เมนูอะนะเมนูที่มันต้องการความแบบทั้งแบบ steam แล้วก็ไฟด้วยอาจจะมีอาจต้องมาลอง mix กันดูนะเพราะอันนี้มันไม่ได้บอกอาจจะอาจจะเป็นพวกซาลาเปาก็ได้พวกนี้นะหรือหรือลองดูก็ได้อันนี้ก็อะไรนี่เนื้อหมูสามชั้นสเต็กเนี่ยตามรูปเลยในไก่ ไก่ทั้งตัวนะ ไก่ย่าง เนี่ยมันจะมีบอกนี้ มันจะมีบอกนี้ไว้ มันบอกว่ากี่กรัมเนี่ย สองร้อยกรัม ส่วนใหญ่สองร้อยกรัม นะ เออ เนี่ยปลาสามร้อยเนี่ย มันจะบอกไว้ตามตามนี้เลย ปลาเฟรนช์ฟราย ไอ้ที่ใช้บ่อยน่าจะเป็นตัวนี้มั้งเฟรนช์ฟราย สิบนาทีเมนูทอด ซื้อเฟรนช์ฟรายแบบสำเร็จรูปมาโยนไปเลยนะ อันนี้ผักลวก มีคนนะมีรีวิวว่าผักอ่ะมันมันลวกแล้วไม่ค่อยสุกนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงหรือเปล่า <laughs> นะ ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้อาจจะอาจจะเอาไปอบอบไมโครเวฟก่อนหรือ steam นานๆนะ steam ความร้อนน้อยๆก็ได้ นะแล้วแต่ทีนี้ผมจะมีสิ่งนี้นั่นก็คือไก่บนนีโอรีนนะก็คือน่องไก่เล็กนะ มีปีกเล็กเรียกปีกบนก็ได้เรียกน่องไก่เล็กก็ได้ แล้วแต่คนจะเรียกนะ จริงจริงๆมันคือปีกไก่บนนะอ่ะ จะเอามาลองดู นี่เออเวลาเปิดออกมาตรงนี้ปิดอัตโนมัติ มันจะหยุดการทำงานอัตโนมัติ ซึ่งค่อนข้างดีเราปิดไปเนี่ย ทำงานต่อ นี่ทำงานต่อเห็นไหม อ่าแข็งๆงี้เลยนะ มีกี่ชิ้นไม่รู้นี่สองร้อยกรัมเนี่ยสองร้อยกรัม ส่วนใหญ่พวกของแช่ของแช่แข็งมันจะประมาณสองร้อยกรัมอยู่แล้วโอเคมันไม่น่าพอเดี๋ยวผมจะเอานี่ไปด้วย นี่คือโคตรอั่วอันนี้ซื้อมามันปิ้งเสร็จแล้ว แต่ว่ามันเย็น อันนี้คือมาแช่นะกะว่าเดี๋ยวจะใช้โหมดหนึ่ง steam แหละนะกะเดี๋ยวจะไอ้นี่เองเดี๋ยวจะกะเองเลยนะครับ เพราะว่าปกติผมต้องบอกว่าผมปกติใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอยู่แล้วนะครับ ก็จะ steam ก็จะเก่ง <laughs> เก่งก็ไม่รู้นะใส่ได้เยอะนะเนี่ยนี่ใส่ได้เยอะมากนะใส่ได้เยอะมากๆนี่ยังนี่ใส่ตั้งเยอะนะคือจุเจ็ดลิตรนี่น่าจะพอนะใครจะไปเอา สิบสี่ลิตรอะไรก็แล้วแต่นะแต่คิดว่านี่ก็พอแล้วนี่ใส่สามชิ้นนะครับ นี่อบไปปึ๊บอ่า ดูสิดูคราวนี้ผมจะลองเป็นอันนี้ คิดเองนะนี่คือคิดเองเลยสดสดด้นสดนะครับนี่ใช้เป็นผสมอยากรู้ผสมจะเป็นยังไงนะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้ากดเสร็จให้กดตรงนี้ กด play เนี่ยมันจะเป็นเนี่ยผสมนะครับยี่สิบมิลยี่สิบมิลแล้วมันใช้ความร้อนเท่าไหร่อ่ะ ไหน play ทีนี้ความร้อนร้อยหกสิบร้อยหกสิบน่าจะน่าจะกำลังดีปกติเขาใช้ประมาณร้อยหกสิบนี่คือค่อนข้างขั้นต่ำนะ ใช้สูงสุดสองร้อยนะครับ ที่ผมใช้อยู่ประจำนะคือร้อยแปดสิบแต่อันเนี้ยมันยี่สิบนาทีแล้วมันมีของผมลองร้อยหกสิบก่อนก็ได้เอ้ยลองร้อยเจ็ดสิบกันเอาเป็นเพิ่มกดตรงตรงนี้เพิ่มนะตรงนี้เป็นการเพิ่มร้อยแปดสิบแล้วกันอันนี้คือโหมด steam นะครับอยากรู้ออกมาหน้าตาเป็นไงเวลา steam นะอ่ะเสร็จแล้วกดอะไรกด play นี่นี่มันทำงานแล้วเหรอ สามสิบนาที มันอาจจะมันอาจจะต้องมีค่า warm ครับสิบนาที warm warm เครื่องให้มันได้แบบอุณหภูมิที่พอเหมาะโอ้แต่มันทำงานอยู่ได้ยินเสียงพัดลมแล้วโอเคเดี๋ยวเราแวะมาดูอีกทีนึงแล้วกันนะตอนมันเสร็จนะ สามสิบนาทีควันออกมาข้างหลังเห็นไหมเนี่ยควันออกมาข้างหลัง มันเป็นควันจาก steam นะครับโอเคเดี๋ยวเรา warp มาอีกทีนึงนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับคือถ้าเสร็จมันจะปิดอัตโนมัติเลยปิดเองนะครับแต่ดูซิหน้าตาเป็นไง โอ้โห โอ้พองเลยอ่ะ พองเลย อันนี้คือยี่สิบห้านาทีครับ โอเคเลยอ่ะน่าจะร้อนอ่ะ อืมผมว่าดีอันนี้คืนชีพเลยเนี่ยไอ้ไส้กรอกเนี่ย มันมันมันน่าจะเป็นเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งด้วยซ้ำนะ เออถือว่าใช้ได้นะ เนี่ย ไอ้ไอ้นี่รู้สึกจะไม่ค่อยลดลงไปเลยนะ เต็มเต็มเลยผมว่าน่าจะใช้ได้หลายรอบเลยอ่ะมีมีมีห้าหกรอบอ่ะนะแต่มันไม่ได้บอกสถานะไว้นี้ดิว่ามันเหลือเท่าไหร่ช่างมันเถอะส่วนไก่นะ คือคือไก่เนี่ยดูดูสิที่สิ่งที่มันสิ่งที่มันต่างคืออะไรป่ะคือมันนุ่มเว้ยเนี่ยมันไม่แห้งเห็นป่ะ นุ่มมากเราลองกินกินโชว์ให้ดู เนี่ย เห็นป่ะ มันไม่แห้งเว้ยมันนุ่มมันพองอ่ะ เนี่ยโคตรอวดนะ เนี่ยตึงเลยเห็นป่ะตึงเนี่ย เนี่ยกรึบดังกรึบ อ่ะมาตรงนี้ดีกว่าอ่ะมาดูใกล้ๆนะ เนี่ยดังกรึบคือหนังมันตึงเลยอ่ะ ดูดิโห อืมดูดิดูดูความดูความฉ่ำมันดิ ปกติจะบอกเราบอกว่าตอนตอนปิ้งมาใหม่ๆยังไม่ฉ่ำขนาดนี้นะ นี่คือฉ่ำเลยอ่ะ เอาเข้าปากก่อน อืม ร้อน คือรสชาติเนี่ย เหมือนตอนทำจะบอกว่าดีกว่าตอนทำใหม่อีกนะเพราะว่าตอนทำใหม่อะแห้ง ตอนที่เขาปิ้งมาใหม่ๆมันจะแห้งๆเว้ยร้อนๆใช่ไหมอันนี้มันจะตึงเนี่ยตึงตึงมากตึงขึ้นอ่ะ แล้วก็มีความฉ่ำข้างใน อืม เรียกว่าคืนชีพอะเรียกว่าไม่ต่างอะอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำมาดีดีกว่าตอนปิ้งใหม่ๆด้วยซ้ำนะครับเพราะมันได้ความตึงขึ้นมาด้วย นะ คือจะจะบอกว่าปกติเนี่ยถ้าเกิดหม้อทอดไร้น้ำมันนะมันอย่างมากมันก็แค่แบบทำให้มันกลับมาสภาพเดิมใช่ไหมแล้วก็แบบกรอบๆใช่ไหมแต่เนี่ยคือมันมันน่าจะทำได้ดีกว่าเดิมอีกอะ เออ ไม่ไหม้ด้วยนะ จริงๆการใช้ steam การ steam มันทำให้ลดลดโอกาสไหม้ด้วยเพราะว่า เวลามันมันทอดอย่างเดียวใช่ไหมมันก็จะแบบมันก็ร้อนร้อนร้อนขึ้นใช่ไหมพอมัน steam อ่ะพอมันมีมันมีน้ำเข้าไปอ่ะมันจะช่วยช่วยแบบลดอุณหภูมิบางอย่างลงนะอืมนี่ถือว่า work มากไม่เคยสัมผัสแบบนี้เลยไม่เคยได้ความรู้สึกแบบสไตล์นี้มาก่อนนะเยี่ยมเลย เรื่องของความการทำความสะอาดนะครับก็ไม่มีอะไรมากรอให้มันเย็นนะอย่าเอาไปแช่น้ำทันทีนะไม่งั้นเทฟลอนเราลอกนะตรงนี้เป็นเทฟลอนเคยใช้ หม้อทอดไร้น้ำมันอันอื่นอ่ะ แบบเราไปแช่ทันทีนะโหพังเลยนะครับไอ้ตรงนี้มันจะพังแต่ก็ใช้ได้แหละไม่ค่อยร้อนละนะเนี่ยแบบไม่ร้อนระดับที่เอามือจับได้ดึงขึ้นมาเนี่ยข้างล่างเป็นน้ำมันเห็นไหมก็เอาเนี้ยไปแช่นะครับแช่น้ำแต่จริงๆอ่ะแนะนำนะใครจะทำใครจะทำอาหารนะครับในวันหนึ่งนะในวันหนึ่งอ่ะยังไม่ต้องล้างหรอกถ้าเกิดมันไม่มันไม่ได้เขรอะมากนะใช้ให้ใช้ใช้ใช้หมดวันไปเลยนะมันให้หมดให้มันหมดวันเราค่อยล้างทีเดียวจะคุ้มกว่า นะเพราะว่าถ้าเกิดแบบล้างใช้ล้างเพราะว่ากว่าจะรอรอมันแห้งมันนานเนี่ยเออแล้วก็ใช้จนกว่ามันมันจะแบบเราจะไม่ทำอะไรวันนั้นแล้วเราค่อยล้างทีเดียวก็ได้ไม่ต้องรีบประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าเดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวจะเอามาเอามาทอดขนมปังนะอย่างนั้นจะจะยังไม่ล้างตอนนี้ <laughs> โอเคงั้นยังไม่ล้างแล้วกันนะครับถ้าจะล้างก็หยิบไปแช่ได้เลยนะทั้งหม้อได้เลยรอบนี้จะลองเอามาทำ ขนมปังเว้ยขนมปังชุบไข่กระเทียม นะก็ใส่อุ้ยใส่ได้หลายแผ่นนะใส่ได้สี่แผ่นเลยมันก็บวกกับเนี่ยอีกหนึ่งแผ่นห้าแผ่นอันนี้ผมเอามาหั่นนะให้มันใส่ได้ห้าแผ่น ดูซิว่าจะเป็นยังไง นะปึ๊ดอันนี้ต้องเลือกเป็นอะไรดีอยากได้กรอบๆอ่ะ คิดเองดีกว่า คิดเองเลยนะคราวนี้จะเอาแค่ทอดไร้น้ำมันอย่างเดียวอันนี้ Steam นะไม่เอา นี่อันนี้ทอดไร้น้ำมันอย่างเดียว นะครับก็ play ไป ร้อยแปดสิบเลย นี่ไหม ร้อยแปดสิบเลยกัน ยี่สิบนาทีผมว่านานไปถ้าใช้ขนมปังอ่ะมันสุกอยู่แล้ว นะเอาคราวนี้ถ้าเกิดแค่ขนมปังนะแบนแบนๆอย่างเงี้ยผมว่าผมว่าประมาณ ห้านาทีก็น่าจะพอแล้วนะอ่ะผมให้เจ็ดนาทีเลย warm เครื่องสองนาที สรุปเอาออกมาก่อนนะ <laughs> เอานี่อบไปแค่ประมาณกี่นาที สามนาทีนะเพราะว่าเนี่ยดูดิสามนาทีสองร้อยมันก็มันก็มันก็เกรียมแล้ว เดี๋ยวเราออกมากินดูดีกว่าไหนดูสิรสชาติเป็นยังไงกินได้ไหมเนี่ยมันคงมันคงไม่ร้อนเกินไปนะ นี่ ไม่กรอบ ไม่ทำไม่อร่อยจนมันกรอบ โคตรจืดเลย นุ้ยปรุงเข้มกว่านี้ดีกว่า อืม หรือทำหรือควรจะทำให้มันกรอบดีวะ อืม รอบนี้เดี๋ยวผมจะทำไอ้นี่เว้ย นี่เขาเรียกว่าไข่ตุ๋นใช่ไหม ใส่สามฟองนะ เออเขาบอกว่าให้ใช้สิบนาที นะสิบนาทีก่อนเสร็จปุ๊บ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  Stream สามนาทีนะ ร้อยแปดสิบองศานี่ทำเรียบร้อยแล้วนะแต่ผมเป็นผสมกับปลาไม่คาเร็ว นี่สามฟองเลยนะ ไม่ปรุงอ่ะเพราะปลามันปรุงมาอยู่แล้วนะ จะลองดูว่ามันจะ work ไหมนะไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ เอาออกไปเลยเอาออกไปเลยนะ เอานี่ไปเลยทั้งชามเลยนะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเปิดไฟเปิดไฟปั๊บ ดูสิ รอบนี้เดี๋ยวจะทำเป็น เป็นผสมนะ ผสมปุ๊บ นี่สองสองอย่าง ผมใช้น้อยกว่านี้แล้วกันผมใช้ร้อยเจ็ดสิบแล้วกันเพราะว่ามันหน้าไหม้อะที่มันทำหน้ามันไหม้ ร้อยเจ็ดสิบแล้วเราก็เพ รวมกันเป็นสิบห้าทีนะ ใช้ไฟร้อยเจ็ดสิบผมลดไฟลงนะเพราะว่าผมไม่อยากให้มันไหม้ นะโอเคตามนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ามันหน้าตาเป็นยังไงพอเสร็จครับ เสร็จแล้วรอบนี้ดูสิผมว่ามันน่าจะไหม้นะ เฮ้ยไม่ไหม้เว้ยเฮ้ยออกมาโอเคนะ เอาช้อนจิ้ม เออใช้ได้ เนี่ยมัน ไม่แข็งด้วย อืม เออมันไข่ตุ๋นด้วยอะ ไม่เหลวนะ โอเค ต้องจำเวลาไว้แล้ว นะเวลาประมาณนี้ นะ เวลาประมาณ ใช้น่าจะใช้ยี่สิบนาทีนะ ไฟร้อยเจ็ดสิบ น่าจะได้ โอเคจำเวลานี้ไว้แล้วกัน รอบนี้จะเป็นไก่นะครับ อันนี้หมัก น่องไก่นะ หมักกับอันนี้ อะไรหมักหมักกับเกลือฮิมาลายันนะ เออ อันนี้ก็เคยเคยหมักสูตรนี้แล้ว มันอร่อยใช้ได้นะ จริงๆอยากจะซื้อผงหมักที่มัน ไอ้นี่กว่านี้นิดนึง ไม่เป็นไร อันนี้ประมาณเจ็ดน่องก็มาโลนึงนะ ประมาณโลนึงมีติดกระดูกด้วย อยากอยากได้ลองแบบลองแบบ steam steam ด้วยอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง นี่ เอายี่สิบนาทีเลยไหม เอายี่สิบเลย สิบห้าแล้วกัน สิบห้าร้อยเจ็ดสิบ steam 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 อีกห้า เป็นมันจะเป็นยี่สิบนาที นี่อย่างนี้ อ่า เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะ อ่ะ ดูกันว่ามันจะไหม้ไหมนะ นี่แค่หกนาทีเองนะ เฮ้ยไม่ไหม้เว้ย แต่แต่ก็ไม่เกรียม เฮ้ยแต่ว่ามัน มันมีความน่าจะตึงๆเฮ้ยตึงๆขึ้นเยอะเลย เอาแค่นั้นแหละ มากกว่านี้มันไหม้อุ้ยโห นี่เสียงว่ะ กรอบหนังกรอบแล้วเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ โอเค แต่สุกแน่นอน อันนี้ผมมั่นใจ สุก เนี่ยเห็นไหมแบะมา สุก สุกไหม เห็นไหม สุกแน่นอน ชิมหน่อย นี่ อืม อร่อยเลย ถ้าใครจะหมักแต่เกลือนะ แนะนำ อันนี้สูตรของร้าน แอล เอ็ม เลยนะ ใช้เกลือเกลือชมพูอ่ะ มันอร่อยมาก คือมันจะแตกต่างจากเกลือเกลือเกลือธรรมดาเลยเว้ยหรือเกลือสมุนก็ได้ แต่เกลือชมพูอร่อยที่สุด คือหมักแค่เกลือแล้วมันจะอร่อยเลยอ่ะ มันมันมันแทบไม่ต้องมาใส่อะไรเพิ่มเลย ก็อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ค่าไม่ได้ค่าสปอนเซอร์อะไรทั้งสิ้นนะ พอดีซื้อมาแล้วอยากรีวิวอยากลองรีวิวดูนะ แล้วก็ข้อมูลของตัวนี้มันน้อย มันน้อยมาก ก็เลยอยากจะแบบทำคลิปมาเผื่อแบบคนแบบสนใจพวกตระกูลพวก air steam air fryer พวกเนี้ย เดี๋ยวเราจะมาชุบชีวิต มามารูวอฟเฟิลนะครับสองสามวันก่อนที่เรารีวิวนะ <laughs> ตอนนี้นิ่มอย่างนิ่มเลยนะแช่ตู้เย็นไว้กินไม่หมดนะครับ จะชุบชีวิตด้วย เครื่องทอดไร้น้ำมันสุดสุดเท่ locknlock Air Fryer จะให้มันกรอบเหมือนเดิม กลับมากรอบนะครับ รอบนี้ก็ ไม่เอาไม่เอาพ่นเอานี่เอาทอดอย่างเดียวนะครับสองร้อยเลย โอเค เอาสักเท่าไหร่ดี ผมว่าห้านาทีก็พอห้านาทีพอดูซิว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ โอเค เรียบร้อยนะ หน้าตาจะเป็นไง มาดูกันนะ ออกมาหน้าตาแบบเหมือนเดิมเลยนะ นี่ โอ้ร้อนร้อนร้อน อืม ก็คือร้อนเลยนะครับ ไม่เหี่ยวด้วย ไม่กรอบ ไม่ได้กรอบขึ้น ไม่ได้กรอบขึ้น ไม่รู้สึกว่ามันกรอบขึ้น ถ้ากรอบคงต้องสิบนาทีอ่ะถึงจะกรอบนะ แต่อันนี้คือคือมันมันได้ประมาณว่าคล้ายๆเดิมอ่ะคล้ายๆตอนที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ แต่ได้ได้ร้อนแบบเดิมอะดีกว่าดีกว่าอบในไมโครเวฟอ่ะเพราะว่ามันมีแอบแอบมีกรอบๆเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยมันมีมันมีแบบอย่างเงี้ยเศษๆเนี่ยมันจะกรอบขึ้นนิดนึง จะบอกว่าเมื่อกี้ไม่จริงเลยนะ ตอนแรกที่บอกว่ามันไม่กรอบใช่ไหม ทิ้งไว้สักพักเว้ยโคตรกรอบ คือกรอบเลยอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวกัดให้ดู ตอนนี้โคตรกรอบเลย สรุปมันกรอบเว้ย อืม กรอบมากด้วย คือห้านาทีก็กรอบแล้วอ่ะ ไม่ต้องสิบนาทีนะ กรอบเลยอ่ะ แบบโอเคเลย อืม แสดงว่าทีหลังก็คืนชีพขนมห้านาทีพอนะ ไม่ต้องเยอะมาก แต่ใช้ความร้อนสองร้อยนะ แล้วก็รอสักพักหนึ่งก่อน เมื่อกี้มันไม่กรอบไง นึกว่ามันจะไม่กรอบ พอดีมีไอเดียแปลกๆนะ อันเนี้ย อันนี้จะเป็นอะไรป่ะ นี่คือหินเกลือเว้ย หินเกลือของหม้อของแบบเอาไว้สำหรับย่าง จะลองเอามาใส่ในนี้ดู ใส่ในนี้ นะ ไหนดูว่ามันจะโอเคไหมนะ เดี๋ยวขอหยิบออกมาแป๊บนึง โอเค เอามาใส่แบบนี้ ใส่ได้พอดีเลยนะ ถ้าซื้อหม้อทอดร้อยแบบที่มันเล็กกว่านี้จะใส่ไอหินตัวนี้ไม่ได้ หินตัวนี้ซื้อมาสองเป็นสองพันกว่าบาทนะ ซื้อมาแล้วไม่ได้ใช้หรอก เคยมีรีวิวแล้วนะ นี่คราวนี้เราจะใช้หินคุกอันนี้ เนื้อบดจากพืชนะครับ คืออันเนี้ยมันจืดมาก เคยกินสองทีแล้วนะ ถ้าเกิดเราเอาไอ้นี่มาทอดมันจะเป็นยังไง ไหนลองดู เนื่องจากมันแช่แข็งนะ ก็ได้แบบนี้ก้อนแข็งๆแบบนี้เลยนะ วางแบบนี้เลย นี่วางบนนี้เลยนะ มันจะเค็มด้านหนึ่งนะ แล้วจืดด้านหนึ่ง นะ ไอหินนี่เค็มนะ เค็มมาก ใครอย่าดูถูกมันนะ แบบหินมันน่าจะไม่เค็มนะ เป็นแค่ที่รอง โอ้โหหนักชิบหาย หนักชิบหายใช้มือเดียว ดูซิว่ารอบนี้ จะออกมาเป็นยังไงนะครับ รสชาติเป็นยังไง ไอเดียที่ประหลาดนะ ไม่เคยเห็นใครทำมาก่อน เอาผสมแล้วกัน คิดเองเออเองหมดเลย Steam นะ อันนี้เอาสักสักห้านาทีพอ แปดสิบแล้วกัน แล้วก็ทอดสักกี่นาทีดี สิบนาทีเล่น อันนี้คือผสมกันนะ เอาให้ได้ประมาณสิบนาทีเล่น เออ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่เกินไป Steam ห้า ทอดห้า รวมกันความร้อนร้อยแปดสิบ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นจังไหนนะครับ เรียบร้อยแล้ว แหมเสียงน่ารักเชียว ฉ่ำเลยเห็นไหม รสชาติเค็มขึ้น ปกติจะไม่เค็มนะ ไม่มีความเค็ม ใส่เกลือมันไหนดูซิมันสุกป่าวะ มันดูไม่ออกเนื้อ อันนี้สุกไม่สุก เพราะว่ามันเป็นพืช อ่าเนาะ นี่ อืม เค็มขึ้นเยอะเลยใช้ได้ก็ยังไปใช้ได้นะ อืมแต่อร่อยไหมเฉยๆนะก็ สักผมว่าสักสิบห้านาทีดีกว่า หรือไม่ก็สองร้อยสิบนาทีก็ได้นะน่าจะเกรียมๆกว่านี้ อันนี้มันไม่ค่อยเกรียมเท่าไหร่นะแล้วก็ไอ้นี่เดี๋ยวต้องทิ้งไว้สักพักนะ หนักเอาออกมาไม่ได้แน่นอนนะต้องรอยิ่งร้อนๆด้วย อ่าโอเคแค่นั้นแหละ